อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ
จริงๆมัน
น้องจ๋ามันติดกล้องตัวเอง
ตลาดยูโรในเมืองไทย
เอามือดับขยับหน่อยพี่คิว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่ายอดขายเรา
ถามงานเขานิดนึงที่จ๋าวันนี้มาร่วมงาน Brother
ครับผมก็คือจริงๆตื่นเต้นมากอ่ะเพราะผมไม่ได้แบบว่ามาเจอแฟนๆหรือว่าได้มาออกงานอีเวนต์อะไรแบบนี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ขอบคุณ
เป็นไงบ้าง
Brother มากๆนะครับที่วันนี้ให้ผมมาร่วมงานนะครับแล้วก็ที่ผมดีใจอย่างหนึงคือผมอ่ะกำลังศึกษาวิธีการทำคอนเทนต์ YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยจากพี่เอสเขาอยู่พอดีครับจริงขอบคุณมากวันนี้พามาเจอพี่เขาก็ได้พูดคุยกับเขาเลยครับ
จริงๆ Brother มันตอบโจทย์ไหมในการใช้งานเครื่องเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่
คือผมเชื่อว่าในเรื่องของเครื่องปริ้นท์นะครับมันแล้วแต่บุคคลเลยว่าคุณชอบแบบไหนอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนใจร้อนไงผมต้องเอาเครื่องปริ้นท์ที่เร็วไว้ก่อนเลยอะเร็วไว้ก่อนเลยไงครับซึ่งเครื่องปริ้นท์ของ Brother เนี่ยเร็วมากๆผมได้ลองแล้วนะครับมันเร็วจริงๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยใครที่ชอบการถ่ายรูปเหมือนที่พี่ว่านเขาอะไรเงี้ยครับน่าจะชอบมากๆเพราะว่าสีมันตรงตามที่เราถ่ายไว้เลยครับ
ก็ถือว่าเป็นเครื่องใหม่ที่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำที่ผ่าน
ใช่ครับ ใช่และตอบโจทย์การใครที่ชอบปริ้นท์รูปสวยๆอะไรเงี้ยครับเรื่องสีก็จะตอบโจทย์ใครที่ต้องปริ้นท์รายงานส่งอาจารย์เยอะๆอะไรเงี้ยก็จะตอบโจทย์ครับเพราะมันเร็วมากครับ
อันนี้ก็ไม่ได้เจอแฟนๆครับ
งานงาน
โหนานนานนานนะครับ น่าจะขึ้นหลายเดือนนะครับแต่ว่าไม่จำไม่ได้ว่ากี่เดือนครับ
ทีนี้วันนี้มาเจอบรรยากาศแบบนี้
โหดีครับดีดีมันเหมือนมันมาเติมพลังให้ผมกลับไปถ่ายละครหรืออะไรเงี้ยนะครับได้เจอพวกเขาเนี่ยคือรอยยิ้มเขาดีครับใช่ครับอืม
วันนี้มีมาส่งกำลังใจอะไรให้บ้างครับแฟนคลับเราเขาจะเสียงเชียร์กรี๊ดจะตลอดงานเลยเสียงเราจะดังเป็นพิเศษไหมเสียงเชียร์
อ๋อครับน่าจะเป็นด้วยความไม่ได้เจอกันนานครับแฟนๆคิดถึงครับแล้วก็มีหลายๆคนเขามาไกลครับใช่ครับวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจบงานนี้เดี๋ยวขออยู่พูดคุยกับแฟนคลับแป๊บหนึ่งครับ อืม
ช่วงนี้เป็นไงบ้างชีวิต
ก็ช่วงนี้จะเป็นงานถ่ายเสียส่วนใหญ่ครับใช่มีถ่ายละครแล้วก็มีถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
หลักๆคือทำอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับทำอยู่ตรงนั้นเลยครับอืม
โปรเจกต์ใหม่ๆที่จะมีให้ในปีนี้จะมีอะไรบ้าง
มีนะครับมีนะครับแต่ว่าคือตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าสามารถบอกตอนนี้ได้หรือยังเดี๋ยวติดตามกันไปนะครับรับรองว่าในปีนี้จะได้เจออะไรนอกเหนือจากที่ผมบอกอย่างแน่นอนครับ
เป็นลักษณะโปรเจกต์ออนไลน์อีกไหมหรือว่าจะยังไง
ก็มีทั้งออนไลน์ด้วยแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ได้มาเจอกันด้วยครับใช่ครับ
แต่ก็ยังเปิด
อืม
ไม่ได้
ใช่ครับเดี๋ยวรอดูกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับ
เออ
อ๋อครับช่วงนี้กำลังเห่อเลยครับเพราะว่าคือผมเห็นใครๆหลายๆคนเขาเริ่มเล่นกันแล้วแล้วตัวคิดเองอ่ะเคยอยากลองเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดมาก่อนคือเราเห็นคนไถไปโรงเรียนอะไรเงี้ยมันเท่มากๆแต่ว่ามันยากมากครับสเก็ตบอร์ดผมเลยไม่ได้เล่นมันพอตอนนี้พอมันมี Surf Skate ออกมาเขาบอกว่ามันเล่นง่ายแล้วพอแฟนๆน่ะเห็นว่าเราสนใจเขาก็เลยซื้อมาให้เราลองใช่ครับทีเนี้ยพอเราได้มาลองแล้วมันก็เล่นง่ายจริงๆแล้วก็โชคดีด้วยที่ผมไปถ่ายรายการของพี่ดูสัญญามาครับตามสัญญาคือเขาให้ผมไปฝึกเล่นกับพี่ดูเลยนะครับแล้วเขาก็มีครูมาสอนทีเนี้ยพอผมได้พื้นฐานแบบมีครูมาสอนเลยมันง่ายไงครับก็เลยเล่นเป็นพอเนี้ยเราเล่นเป็นแล้วเอาแล้วเล่นเป็นแล้วทีเนี้ยก็เลยจัดเลยครับ
ใช้เวลาฝึกนานไม่ไหวจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเล่นเป็นละเล่นได้แล้ว
ก็วันนั้นที่เรียนกับคุณครูที่ไปถ่ายรายการนะครับพอเป็นแต่ยังบอกตัวเองได้ว่าไม่เป็นคือถ้ายังไม่มีครูอยู่เนี่ยไม่ได้แต่ว่าพอไปฝึกเล่นเองสัก 2-3 ครั้งกับเพื่อนนะครับแล้วก็เอาสิ่งที่ครูสอนมาลองดูเนี่ยสักพักนึงก็ได้แล้วครับประมาณ 2-3 วันมันเล่นง่ายนะครับทุกคนผมเชื่อเลย ผมไปเห็นน่ะผมไปเล่นที่ฟอร์จูนมาเด็กอายุ13ตัวแค่เนี้ยขึ้น ramp โอ้โหซ้ายขวาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยผมว่าทุกๆคนต้องเล่นได้อย่างแน่นอนมันง่ายครับ
เราไม่ต้องระมัดระวังไหมครับกีฬา surfboard แบบเราอาชีพนักแสดงด้วยอะไรด้วย
โอ้ย คือตอนผมเล่นน่ะผมจะรู้ตัวเองครับผมจะไม่ผาดโผนเลยผมจะไม่ขึ้น ramp เลยผมจะไม่เร็วเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้ตัวว่า คือถ้าล้มมามันไม่คุ้มด้วยครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับถ้าใครเล่นก็อย่าลืมนะครับเสริมเข่าศอกหัวหรืออะไรเงี้ยครับ
มันมี trick ไหมครับการเล่น
โอ้ยจริงๆมันอันตรายมากนะครับผมเห็นในข่าวอ่ะที่มีคนสะบ้าเข่าแตกอะครับเสียไป400,000กว่าบาทคือผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับยังไงผมว่า safe ไว้ดีกว่าครับอันนึงไม่กี่ร้อยอ่ะเป็นอะไรขึ้นมาเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินแล้วมันมากกว่านั้นเยอะครับ
ตอนนี้เริ่มซื้อสเก็ตบอร์ดของตัวเองเลย
ก็คือแฟนๆซื้อให้เรียบร้อยแล้วครับผมก็เลยไม่มันหาซื้อยากมากนะครับตอนนี้ได้ข่าวว่าตอนนี้มีเงินก็ซื้อไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันหายากมากนะครับ
เห็นล่าสุดไปสอนพี่อ้อมเล่นด้วยพี่อ้อมมาโพสต์ในรายการอยู่ว่าน้องคิดสอน
อ๋อใช่ครับแม่ คือแม่เนี่ยวัยรุ่นมาก เห็นลูกทำอะไรเนี่ยนะอยากทำอยากลองไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเอาเซิร์ฟไปเล่นกับน้องที่กองเวลาเราว่างอะไรเงี้ยแม่เขาเห็นแม่เขาก็เฮ้ย ขอลองบ้างดิซึ่งตอนแรกเขากลัวนะเขากลัวแล้วเขาเล่นไม่เป็นด้วยเขาไม่เคยเล่นเลยแต่ด้วยความที่พอเขาขึ้นปุ๊บอะคือเราก็เอาพื้นฐานที่เราเรียนมาสอนเขาแล้วแม่อ้อมเนี่ยเขาเหมือนเขามี sense ด้านเนี้ยเขาขึ้นครั้งแรกเขาเล่นได้เลยแล้วพอตัวเองเล่นได้ปุ๊บอ้าวพาวเลยทีนี้แม่ผมก็โอ้โหเล่นทั้งกองเลยเล่นไปทีนี้ไปซื้อเลยครับซื้อให้ลูกเล่นเลยไม่รู้ว่าอยากให้น้องนาวาเล่นหรือแม่เขาเองอยากเล่นนะครับใช่ครับก็ดีครับตอนนี้ก็แม่ก็ได้ออกไปออกกำลังกายด้วย
แสดงว่าเราก็มีเซนส์ในการสอนอยู่สอนพี่อ้อมแป๊บเดียวได้เลย
ผมว่าแม่ด้วยครับแม่เขามาทางนี้จริงๆอ่ะคือแม่เขาขึ้นแล้วแม่เขาซ้ายขวาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยแม่เก่งว่ะแม่ใช้ได้ครับ <laughs> แม่เฉียบครับ
ใช้สายตามากไป
มีแฮชแท็กติดด้วยเหรอฮะแฮชแท็กว่าอะไรนะครับ
ใช้สายตา
ใช้สายตามากไปอ๋อครับใช่ครับพอดี ผมอันนี้ผมเห็นเองแล้วว่าพี่สิงห์เขาเล่นเกมตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยครับเขาดูใช้สายตาเยอะอะไรเงี้ยครับผมก็บ่นเขาอะตอนนี้คือปกติเขาชอบเล่น ROV ไงแล้วตอนเนี้ยผมก็ไม่เจอ ROV แล้วผมไปเจออีกเกมหนึ่งผมก็พี่ก็ช่างสรรหาเกมมาเล่นได้ทั้งวันจริงๆเลยเนาะพักสายตาบ้างนะอะไรเงี้ยครับเรา
หลายคนบอกว่า
<laughs> ก็แซวๆเล่นครับใช่แซวๆเล่นจริงๆพี่เขาก็รู้ตัวเองแหละใช่ครับพี่เขา
เติมครับ
อ๋อเหรอครับ
เราใช้สายตามองกัน
เหรอฮะ
มากกว่าที่จะเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อุ้ยอันนี้ผมไม่รู้เลยนะ ครับครับครับ
รู้สึกไงบ้างครับว่าแบบนึกถึงมันก็แบบขึ้นมา
แฟนๆเขาอาจจะคิดถึงแหละครับเพราะว่าคริสกับพี่สิงห์ก็ไม่ได้แบบว่าได้มาอยู่ด้วยกันให้พวกเขาได้เห็นได้เจอหรือมาหยอกล้อเล่นกันให้พวกเขาเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ผมกับพี่สิงห์พูดคุยกันอยู่ตลอดครับ